ไว้ก่อน น็อกมามอบให้กับทางโรงพักเพื่อ นำไป มอบให้กับตามโรงเรียนต่างๆด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ก็เป็นอย่างมากนะครับที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ ผมเองเนี่ยผมก็มีเพื่อนเป็นรองผู้การที่ขอนแก่นก็เคยมีการนำหมวกกันน็อกเนี่ยไปบริจาคอยู่ที่นู่นเหมือนกัน ก็จะเป็นสไตล์ว่า เพื่อนผมบอกว่าเวลาไซส์ของเด็กเฉพาะจริงๆเลยที่ต้องใช้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นความสำคัญนะครับ เพราะว่า นะครับ ปัจจุบันนะครับก็เขา จะรับสมัครถึงประมาณทั่วไปนะครับ ล่าสุดที่ผมเช็คดูก็จะมีคนสมัครอยู่ประมาณ 1,500 รบกวนประชาสัมพันธ์นะครับ ทุกๆท่านว่าถ้าเกิดใครที่จะสมัครก็สามารถเข้าไปสมัครได้ในครับก็จะเป็นเงินของทางกสตรจังหวัดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับ organizer นะครับ organizer ก็จะรับผิดชอบนะครับ เรื่องต่อมานะครับ จะแจ้งขออนุญาตแจ้งที่ประชุมคือว่า เหตุการณ์ว่ามันมีการหายเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นคงต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เลยมีการปรับปรุงใน ที่ ขออนุญาตนะครับขอสักครู่
เป็น ผู้พิพากษา
ครับผมดรสิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกตลบางศรีเมืองครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ประภาวุฒิโดยตำแหน่งท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกตลบางศรีเมืองนะวันนี้ท่าน ใจดีนำหมวกกันน็อกมามอบให้กับงานจราจรของสภ.บางศรีเมืองจำนวน100 ใบนะฮะก็ต้องอยากให้ท่านพูดอะไรหน่อยนึงว่าวันนี้มายังไงวัตถุประสงค์ของ นัดพบบางใหญ่เป็นไงบ้างครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมประภาวุฒิชาลาดีไซน์นะครับ เจ้าของบริษัทนักพบบางใหญ่นะครับ เป็นที่ปรึกษากิตติศักดิ์ของสภ.ปลายบางสภ.บางศรีเมืองด้วยนะครับ เนื้อหาใจความจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่ชาติเนี่ยมีความผูกพันกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันทุกวันทุกบ่อยๆนะครับแต่มันผูกพันทางด้านจิตใจ ผมนึกถึงพี่ชาติเสมอครับเวลาพี่ชาติมีงานอะไรที่ผมพอจะออกมาช่วยได้บางครั้งบางคราวเนี่ยกลางคืนกลางค่ำเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกอันนี้ต้องขอโทษนะครับเราอายุเยอะแล้วก็ไม่อยากออกคืนเท่าไหร่จึงทำอาจจะว่าไม่ได้มาออกสถานที่พี่ชาติแต่ว่า กิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหมวกกันน็อกเนี่ยซึ่งเราเป็นผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะครับใน Honda เองเราเนี่ยนะครับมันจะมีโครงการ ก็เรียก ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เรามีเจ้าที่ครูฝึกไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะ อยู่บ่อยๆนะครับเพื่อรณรงค์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกันในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีเด็กนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ จากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยความปลอดภัยเด็กเกิดขึ้นจาก อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับนโยบายฮอนด้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เลยมามอบหมวกกันน็อกให้กับสภ.บางศรีเมืองนะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะไปมอบให้กับสภ.ปลายบางเช่นกันครับ
ในบาง ก็ต้องขอบคุณพี่ภววุฒิที่เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของประชาชนตลอดจนเด็กนักเรียน โรงเรียนต่างๆในจังหวัดนนทบุรีนะก็เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันที่สภ.ปลายบางท่านก็จะไปมอบหมวกกันน็อกให้อีกที่นั่นนะวันนี้ก็ต้อง
น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วครับ
ขอบคุณพี่ภววุฒิมากนะครับที่
ครับ
มาช่วยงานสังคมแล้วก็ดูแล ทุกสุขของประชาชนพี่น้องทั้งหมดของจังหวัดนนทบุรีขอบคุณครับพี่
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ